สวัสดีครับทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลุ้นเชียร์ฟุตบอลลีกเหมือนเดิมนะฮะกลับมาแล้วหลังจากที่ฟีฟ่าเดย์เบรกไปสองสัปดาห์เดี๋ยวฟีฟ่าเดย์จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือมีนาคมปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้จนถึงมีนาคมลุยบอลลีกกันแบบยาวๆเลยนะครับมาวันนี้ Friday Night ครับไปที่ศึกบุนเดสลีกา เอฟ ซี โคโลนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่นี้จะเล่นกันในช่วงเวลาตีสองครึ่งนะครับเหมือนเดิม แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะฮะคอบอลสามารถแอดไลน์เข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลนะฮะพูดคุยกับผมแล้วก็ ขอทัศนะฟุตบอลเพิ่มเติมได้เลยนะฮะย้ำว่าทักทายกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับฝากคอบอลไว้ด้วยสถานการณ์ของบุนเดสลีกานะครับตอนนี้เลเวอร์คูเซ่นนำเป็นจ่าฝูง สามสิบเอ็ด แต้มส่วนบาเยิร์น ยี่สิบเก้า ถ้าชนะจะแซงเลเวอร์คูเซ่นขึ้นไปเป็นจ่าฝูงส่วน เอฟ ซี โคโลนปีนี้ไม่ดีครับอยู่อันดับที่ สิบเจ็ด รองบ๊วยมีอยู่แค่ หก แต้มต้องการแต้มทั้งคู่นะครับโคโลนหนีตายส่วนบาเยิร์นลุ้นแชมป์นะครับมามาวันนี้ความพร้อมก็ต้องมองไปทางฝั่งของ ทีมเยือนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่ฟอร์มกำลังดีนะครับตัวหลักที่มีปัญหาการบาดเจ็บคือมูเซียล่ากับมัตไทเดลิกส่วนตัวอื่นพร้อมลุยหมดครับแนวรุกอย่างแฮร์รี่เคนและลอยซาเน่มีโกมันพร้อมลุยนะครับตรงกลางคิมมิดกอเลสกาแนวรับคิมมินแจประตูนอยเออร์ก็น่าจะประมาณนี้ก็เชื่อว่าขุมกำลังของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะฮะน่าจะดูดีกว่าแข็งแกร่งกว่าครับเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่วัดกันแบบสุดๆเหมือนกันนะครับโคโลนเองเล่นในบ้านเจอทีมใหญ่ก็ไม่น่าจะกลัวใครนะครับต้องการแต้มเหมือนกันเพราะฉะนั้นเป็นเกมที่ผมเชื่อว่าน่าจะเปิดสู้กันสนุกแต่ที่เด็ดที่ขาดความเก๋าการจบสกอร์ที่คมผมมองไปทางฟากฝั่งของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับกองหน้าเกมรุกยิงประตูได้ทุกคนซาเน่โกมันแล้วก็รวมถึงเลวานดอฟสกี้ก็คู่นี้เอกม้าขาวชี้ชัดฟันธงครับให้เชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกน่าจะยิงทางด้าน เอฟ ซี โคโลนทะลุถึงสองประตูครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ศึกลิกเอิงฝรั่งเศสเป็นสองทีมในโซนบนเจอกันนะครับจากฝูงปารีสแซงต์แชร์กแมงจะเจอกับอันดับสามโมนาโก ใน ลิกเอิงเนี่ยเปเชยี่สิบเจ็ดนีสยี่สิบหกแล้วก็โมนาโกยี่สิบสี่วันนี้ครับทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมรุกก็มีทางด้านเดมเบเล่มีมูอานี่แล้วก็รวมถึงประธานเป้ก็พร้อมลงหมดนะครับชื่อชั้นดีกว่าเล่นในบ้านถ้าชนะจะหนีนิสไปเป็นสี่แต้มความมุ่งมั่นที่ปาร์คเดอแปงวันนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเดินหน้าบุกใส่ทางด้านโมนาโกอาจจะสู้กันได้สนุกในระดับหนึ่งแต่ว่าทีเด็ดที่ขาดความเก๋าเกมในบ้านตอนนี้เปเชเริ่มจะดีแล้วนะครับคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านปารีสแซงต์แชร์กแมงน่าจะผ่านโมนาโกไปได้นะครับสองคู่วันนี้ทีมใหญ่ล้วนๆเลยนะครับบุนเดสลีกาเชียร์ไปที่เสือใต้ส่วนส่วนทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า รับทัศนะเพิ่มเติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ